แค่เดินไปหาเดินเข้าไปหาเรา
เดี๋ยว คราวหน้าเตรียมปากกามาเอง เพราะว่าของโค้ชแกเอาไฮไลท์มา แกไม่มีปากกา
ไก่
ยืนเข้าแถวไว้นะลูก
ถอยแถวไว้ดิแถวไว้ดิแถวดิเราไม่แถวปุ๊บมันก็ยากช้า
แถวไว้ลูกแถวแถว
พี่เจมส์เขียนตรงไหนพี่เจมส์เขียนตรงไหน มันมีสองลายเซ็นไอเดียวจะบอกให้ชวนเพื่อนให้ชวนเพื่อน
แถวไว้นะลูกแถวไว้
พี่พี่แคทพี่แคท
เราเราเซนนี่แหละ
เบอร์สามห้าพี่ดิวอ่ะเอาพี่แคทพี่ดิวเอาพาพี่ดิว
เวลาแข่งประตูใส่ตัวนี้ก็ได้
เปาโลเจ็บเหรอ ใช่ใช่ใช่เบอร์สามห้าเบอร์สามห้า
อยากให้โค้ชมาด้วย
ทีมเลยเอาประตูด้วยเกมเนี่ยเกมดิว
เอาพี่ชินกรมาด้วย
ถุงมือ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 
เขียนอะไรเขียนอะไรนะเขียนอะไรนะ
ให้ผมก่อนเนี่ย
ยืนเข้าแถวดีๆ ยืนเข้าแถวดีๆลูก
พอตรงนี้พอเนี่ยยาว ตรงนี้มันหายอะมองไม่เห็นตรงนี้หรอ ตรงนี้มันจะมองไม่เห็นนะตอนปิดไง
เขาจะเซ็นได้หรือเปล่า
ได้
เอาถุงมือเซ็นเนาะ
ตรงนี้ตรงนี้เขาบอก หลุงลือ
เข้าแถวลูกเข้าแถวอยู่ในแถวหน่อย
หลุงลือ
เข้าแถวไว้ลูกเข้าแถวไว้ อย่าไหลแถว
ขอถ่ายรูปหน่อย
เสื้อพอดเอาเอา ชัดแต่ไม่ออก ทีมทำไมไม่ไปเล่น ก็ขอ
มาแล้วปังปอน
โหพี่กิตแต่เขาสีขาวอ่ะ
ใครใครใครบอกแถวให้ดีไง ฮะ
พี่
มือถุงมือ
ไม่มี
กางเกงในกางเกงใน
อ๋อเขาจะให้ให้ลงที่
ถุงมือถุงมือ
สนับถุงมือ
จะได้มีกำลังใจมาเตรียมประตูอยู่ตรงไหน
มันไปแถวลูก
ม่วง
คิดออกอะอะไรจะได้ไหน ไหนพี่นาย
พี่ชาติขอสายกล้องไม่ได้เหรอในนี้มันมองไม่เห็นน่ะ
ไม่เหนียวเลย
ลูกบอลไม่หาลูกบอลมาเขียน
มัน
หนูเนี่ยใส่ได้
สีดำได้อยู่นั่นน่ะ
เนี่ยตรงนี้น้ำตาลเขียนน้ำตาลเก่ง
มันเป็นแถวลูก
น่าจะใส่ เขียนหนักข้างแล้วออกยาก ก็เขียนไว้เส้นตรงเนี้ยมันออกยากก็ไม่ต้องเอาออกไงออกง่ายตายก็ไม่ต้องใครใครอยากเก็บเอาไว้ก็ได้
เพียมเขียนพอเนี่ย เฮ้ย ข้างเดียว อุ้ยติดแล้ว
โอ้ข้างในเลยเหรอ
เนี่ยโอ้โห
ข้างเดียวพอแล้ว
พี่
แค่เดียว
แม่ตอนนี้ซักก็ออก
ไม่ออกอาไก่บอกไม่ออก
ใครใคร
เอาใครอยากได้เร็วเข้าแถวลูก
ยังเซ็นเอาแข้งเลยเหรอ
โอ้โหหนักแข้งสองด้าน
เฮ้ยเฮ้ยเรา
ทีมยังไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยเราเซ็นมั่งเราเซ็นมั่ง
ไอเอ็มเป้ว่ะ โอ้ยนั่นไงเขาบอกใครมา
เอาแถวโคตแถวโคต
ไปเข้าแถวให้ตรงลูก
แถวโคตแล้ว
เข้าแถวให้ตรง
ไปแถวลูกไปแถว
ต่อดีดีดีต่อ
ไปแถวให้ตรงลูก มันอยู่ในแถวลูก
อย่าไปรวมลูกไม่เอามันไม่มีอากาศมันร้อน
ไม่แล้ว โอ้ ยแถวตรงแถวตรง
เสื้อมันแย่งสี
ต้องบอกว่า
เลยอ่ะ
อีกหน่อยแค่ต้องทำตาสแตมป์แล้ว
เดี๋ยวเราถอดให้มั่งไหม เราถอดให้มั่งไหม เขาหนับแข้งเหรอ
เข้าแถวลูกอยู่ในแถว
มันมีสีอะไร
มีสีแดงมันเซ็นได้มันสีเขียวมันจะได้มันเป็นสีเขียว
โอ้ย
เขียวมันขึ้นเดี๋ยว
ก็เนี่ยมันไม่
แถวดีๆลูกแถวดีๆอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
กางเกง
ไปอยู่ในแถวอะลูกอยู่ในแถวไม่ต้องงอแถวลูก
เนี่ยเขาเขียนให้แล้วมันไม่มันไม่
ไม่ไรเดี๋ยวเลิกเลยเดี๋ยวเอาสีไปดูสีมีสี
เก่งกล้าไปเข้าแถวดีๆลูก
แม่ไอพอสไปเอาเมจิก
เออไปพอพี่มาไม่จริงไหม
ไอ้พี่ฟอสพี่ฟอส พี่ฟอสไอ้
เมจิกซักออกหรือเปล่า
ไม่ออก
ซักมันก็ออกแล้วสิ
ต้องแล้ว
รักตั้งนาน
ทีเดียวทีเดียว
เออเนี่ย
แถวดีครับไม่ต้องมาดู
เสื้อแบบนั้นอ่ะ
เฮ้ยแล้วข้างในเนี่ยเนี่ยมันโชคดีว่ะ
ก้อนเยอะ
ไม่ได้แต่งไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่รองเท้าเข้ามาห้ามเข้า
อย่าให้ดูตรงนี้เลย
เอาหนักข้างดีกว่า
สนาม
อุ้ยเราจะไปอะไรแม่เนี่ยแม่จะถ่ายรูป
ถ่ายรูปก็ถ่ายไปสิ โอ้ทองแป๊ดอะอย่างนั้นอะโอ้ใครจะเซ็นได้นั่นอะของเราก็มองไม่เห็น
เข้าแถวอยู่ในแถวลูก
ก็สีส้มก็เขียน
อยู่ในแถวลูกอยู่ในแถวดีๆ
ไงทีเนี่ย ทีเนี่ย
เข้าแถวเรียงแถวลูกเดี๋ยวเซ็นให้ลูกไปอยู่ในแถวกันก่อนลูกไป
ว่าแล้วเซ็นแบบเขา เซ็นแบบเขาเซ็นเราไม่ได้เซ็น ดูเห็นไหม
โอเคไหนครับ
อ่ะเร็วอยู่ในแถวลูกอยู่ในแถวเร็วเร็ว
สีแดง สีส้มอ่ะไม่ติด ไม่ติด
ไปแถวดีๆลูกจะได้นี่ต่อแถวดีๆอย่าไปลุมมันร้อน
โอเค เอาเราอย่าไปลุมเนี่ยไปลุมมันก็ร้อน
อย่าไปลุมมันมันร้อนลูกกระจายออก
เสร็จแล้วถอยหลัง ถอยไปนู่นเลย
กระจายออกมันร้อน
กางแขนให้กางแขนออกไปคนละกางแขนออกไปเร็วอย่าชนกัน
กระจายออกมันร้อน
เสร็จแล้วไม่ต้องไปดูพี่เขา เอากางแขนไปเร็วข้างหลังด้วยเร็ว
มีอีก เนี่ยค่ะ
ฮะ
เอาฮาร์ปอีกคน
ลูกสาวแล้วสาวลูกสาว
เขียนเขียนหัวได้ปะได้ปะออกจริง
เอาไซเอาไซพี่แคทชอบจริงไหม
กางแขนบอกให้กางแขนไงกางแขนออกไปไงฮะ
แล้วแฮมเซ็นแล้วนี่ลูกเดี๋ยวแบ่งเซ็นคนอื่นมั่ง เนาะ
ไม่ใส่เสื้อเหรอลูก
นี่ดีกว่า
เนี่ยใส่เสื้อเนี่ย ใส่ตรงเสื้อเลยค่ะ
โอ้โหไม่ได้เลยเอานี่แหละ
เดี๋ยวพ่อว่า
ไม่ว่าหรอก
ใครจะว่าเขาจะมีแต่ให้ติดมาเลยไม่ต้องซักยิ่งดี
เนี่ยเสร็จ เฮ้ยกล้องกล้อง เนี่ยแบบนี้เนี่ย
เอาด้วยเหรอ